สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับในรายวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนกับผมนะครับอาจารย์ anuchet khumtha นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับนั่นก็คือเรื่องของระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์คืออะไรนะครับระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ก็คือการ จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบ น้ำมันเครื่องนะครับสารหล่อลื่นที่เราเติมเข้าไปใน รถยนต์นะครับในเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับว่าเราจะใช้น้ำมันแบบไหน นะครับยี่ห้ออะไรเกรดอะไรกันบ้างนะครับแล้วน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยนะครับไปหล่อลื่นชิ้นส่วน ตรงไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูในสไลด์กันก่อนนะครับ ระบบน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์นะครับระบบหล่อลื่นนะครับคือระบบ การจัดส่งสารหล่อลื่นที่ใช้ในสารหล่อลื่นทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ สารหล่อลื่นโดยทั่วไปได้แก่นะครับ น้ำมันหล่อลื่นและจาระบี สารหล่อลื่นช่วยทำให้ลดความฝืดระหว่างชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ช่วยระบายความร้อนและทำความสะอาดชิ้นส่วนเหล่านั้นนะครับฉะนั้นนะครับสารเอ่ยสารหล่อลื่นนะครับนักศึกษานะครับก็จะช่วยในในเรื่องของ ลดการสึกหรอนะครับ อะไรกัน ระบายความร้อนนะครับช่วยชะล้างชิ้นส่วนนะครับคราบเขม่าต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ สารหล่อลื่นที่ใช้นะครับในระบบหล่อลื่นของเครื่องยนต์แบ่งออกได้ดังนี้นะครับได้แก่น้ำมันหล่อลื่นจาระบีน้ำมันเกียร์นะครับ หน้าที่และคุณสมบัติของน้ำมันหล่อลื่นนะครับน้ำมันหล่อลื่นจะทำหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ลดความเสียดทานระหว่างชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่เคลื่อนที่ให้สามารถทำงานได้เต็มกำลัง สอง อุดช่องว่างระหว่างแหวนลูกสูบกับผนังกระบอกสูบป้องกันการรั่ว ระหว่างชิ้นส่วนต่างๆทำให้กระบอกสูบมีกำลังอัดมากและป้องกันการรั่วของแก๊สนะครับ สาม ระบายและถ่ายเทความร้อนชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่เมื่อขัดสีกันด้วยความเร็วสูงย่อมจะเกิดความร้อนเมื่อน้ำมันเครื่องไหลผ่านชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่จะนำความร้อนออกจากชิ้นส่วน เหล่านั้นไปด้วยนะครับเป็นการป้องกันชิ้นส่วนไม่ให้ร้อนจัดนั่นเองนะครับ สี่ ทำให้ผิวหน้าของชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่สะอาดอยู่เสมอชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ที่ขัดสีกัน ย่อมเกิดการสึกและทำให้หน้าสัมผัสสกปรกเมื่อน้ำมันหล่อลื่นไหลผ่านจะล้าง ส่วนสกปรกออกไปจึงทำให้หน้าสัมผัสสะอาดอยู่เสมอนะครับ ห้า ลดแรงที่เกิดจากการกระแทกเช่น แรงกระแทกระหว่างแบริ่งก้านสูบกับข้อเหวี่ยงของเพลาข้อเหวี่ยงช่วยยืดอายุการใช้งานชิ้นส่วนมีระยะการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้เป็นภาพนะครับแสดงระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับ อันนี้เครื่องยนต์นี้จะเป็นหกสูบนะครับแบบก้านกระทุ้งนะครับนักศึกษา ส่วนน้ำมันหล่อลื่นนะครับควรมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ความข้นใสเหมาะสมกับสภาพการทำงาน สอง ทนต่อแรงกดได้สูงภายใต้ความกดดันและอุณหภูมิสูง สาม ชั้นน้ำมันบางไม่แตกง่ายทนต่อสภาพต่างๆ สี่ ไม่หนืดมากเกินไปถ้าอุณหภูมิต่ำจะทำให้สตาร์ทเครื่องยนต์ติดยากนะครับเนื่องจากว่ามันหนืดมากก็สตาร์ทติดยากนะครับเป็นการฉุดกำลังของเครื่องยนต์นะ ห้านะครับน้ำมันหล่อลื่นต้องมีความคงสภาพสูงและทนต่อปฏิกิริยาออกซิเจน <coughs> ขอโทษนะครับเนื่องจากว่านะครับน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ต้องไม่ทำให้ชิ้นส่วนเกิดสนิมนั่นเองนะครับหกนะครับมีคุณสมบัติในการชะล้างที่ดีนะครับ ส่วนระบบหล่อลื่นในเครื่องยนต์นะครับนั่นหมายถึงการลดความเสียดทานภายในเครื่องยนต์ทำให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ การป้อนน้ำมันหล่อลื่นไปตามจุดต่างๆของเครื่องยนต์ที่มีการหล่อลื่น หรือว่ามีการเคลื่อนที่มีการเคลื่อนที่นะครับ <coughs> ในการส่งน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ส่วนมากจะใช้ปั๊มน้ำมันหล่อลื่นดูดน้ำมันจากอ่างนะครับมันจะมีตัว ปั๊มอยู่นะครับเพื่อดูดน้ำมันจาก ท้องอ่างน้ำมันเครื่องนะครับแล้วส่งผ่านช่องทางเดินไปยังแบริ่งหลักที่รองรับเพลาข้อเหวี่ยงน้ำมันจากแบริ่งหลักจะถูกป้อนผ่านทางรูน้ำมันซึ่งเจาะอยู่ในเพลาข้อเหวี่ยงไปยังก้านสูบนะครับขณะที่น้ำมันบางส่วนจะไหลผ่านช่องน้ำมันเข้าไปที่ ในส่วนหล่อเลี้ยงแบริ่งเพลาลูกเบี้ยวและกลไกวาล์ว และน้ำมันบางส่วนจะถูก เหวี่ยงไปยังแบริ่งก้านสูบบนผนังกระบอกสูบเพื่อหล่อลื่นนะครับลูกสูบแหวนลูกสูบและสลักลูกสูบนั่นเอง ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่ควรให้ความสำคัญในการหล่อลื่นได้แก่นะครับ หนึ่ง แบริ่งเพลาข้อเหวี่ยง สอง แบริ่งก้านสูบ สาม ลูกสูบ สี่ เพลาข้อเหวี่ยง ห้า กลไกลิ้น สังเกตดูนะครับมันจะเป็นชิ้นส่วนที่เคลื่อนที่ทั้งหมด อ่านะครับส่วนชนิดของระบบการหล่อลื่นนะครับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบ วิดสาด นะครับเหมือนเฮาวิดน้ำเนี่ยนะครับระบบนี้มีช้อนวัก ที่ติดตั้งอยู่ปลายด้านล่างของฝาสูบ จะตักวิดน้ำมันเครื่อง นะครับ จากอ่างน้ำมันเครื่องโดยตรง หรืออาจใช้น้ำมันเครื่อง หรืออาจจะใช้ปั๊มน้ำมันหล่อลื่นนะครับปั๊มจากด้านล่างของอ่างส่งไปยัง หล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆของเพลาข้อเหวี่ยงได้แก่เพลาลูกเบี้ยวสลักสูบและผนังกระบอกสูบระบบหล่อลื่นแบบนี้มักใช้กับเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับพวกเครื่องยนต์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับจะมี คล้ายๆกับเดือยนะใช้วักนะครับหรือว่าวิทในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นจากอ่างนะครับไปยังชิ้นส่วนต่างๆสองนะครับแบบแรงดัน นะครับ ระบบแรงดันแบบนี้จะเป็นการหล่อลื่นโดยใช้แรงดันผ่านจากปั๊มส่งจ่ายน้ำมันหล่อลื่นให้แก่ชิ้นส่วนต่างๆได้แก่เพลาลูกเบี้ยวสลักสูบลูกสูบนะครับและผนังกระบอกสูบเป็นต้น นะครับสาม ระบบแรงดันและการสาด เป็นการ เป็นระบบหล่อลื่นที่น้ำมันหล่อลื่นถูกส่งด้วย แรงดันผ่านช่องเก็บน้ำมันหล่อลื่นไปยัง แบริ่งแบริ่งก้านสูบนะครับแบริ่งเพลาลูกเบี้ยว เพลากระเดื่องกดลิ้นนะครับและกรองน้ำมันหล่อลื่นนะครับโดยที่น้ำมันหล่อลื่นออกจากแบริ่งแล้วจะถูกสาดขึ้นไปหล่อเลี้ยงในส่วนของผนังกระบอกสูบนะครับลูกสูบและสลักลูกสูบนั่นเอง นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ในระบบของหล่อลื่นนะครับเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะมีดังนี้นะครับหนึ่ง ปั๊มน้ำมันหล่อลื่นนะครับสองกรองน้ำมันหล่อลื่น สาม วาล์วควบคุมแรงดันน้ำมันหล่อลื่นสี่ อุปกรณ์หล่อเย็นน้ำมันหล่อลื่นห้าเกจวัดแรงดันน้ำมันหล่อลื่น หก อ่างน้ำมันเครื่องเจ็ด เหล็กวัดระดับน้ำมันหล่อลื่นนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการถอดและการติดตั้งอ่างน้ำมันหล่อลื่นนะครับอันนี้นะครับเราได้ทำการ อาจารย์ได้ทำการถอด ประกอบให้เราดูแล้วนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ Mitsubishi Lancer นะครับ อี คาร์ ในคราวที่แล้วนะครับในบทของ การถอดประกอบชิ้นส่วนนะครับ ที่อาจารย์จะเน้นย้ำนะครับและก็อยากให้เราเป็นและก็เกิดสมรรถนะก็คือในส่วนนี้นะครับก็คือหนึ่งนะครับ เอ่อเอ่อเป็นการ เปลี่ยนนะครับหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองนะครับ โดยวิธีการเนี่ยนะครับขั้นตอนมีอะไรนี่คือหนึ่งนะครับถอดน็อตนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกนะครับแล้วก็ใช้ภาชนะนะครับรองน้ำมันเครื่องนะครับสองใช้เครื่องมือพิเศษในการถอดกรองนะครับก็คือกรองน้ำมันเครื่องนั่นเอง นะครับสามนะครับใช้น้ำมันหล่อลื่นสะอาด ทาประเก็นไส้กรองใหม่ สี่หมุนไส้กรองเข้าไปด้วยมือจนรู้สึกว่าหน้าแปลนเนี่ย นะครับ ขันแน่นแล้วนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษขันอีกสักนิดนึงนะครับ ห้านะครับทำความสะอาดแล้วประกอบน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมกับใส่ประเกนใหม่นะครับ หกนะครับเติมน้ำมันเครื่องใหม่แล้วปิดช่องฝาให้เรียบร้อยนะครับเจ็ดตรวจสอบรอยเรื่อเอ่อรอยรั่ว และระดับน้ำมันเครื่องอีกครั้ง ถ้าไม่พอดีก็ให้เติมให้ถึงระดับนะครับถ้าคนที่ชำนาญแล้วนะเคยทำบ่อยๆนะครับเวลา เติมน้ำมันเข้าไปนะครับ ก็จะ รู้ว่ามันจะใช้กี่ลิตรกี่ลิตรนะครับเครื่องยนต์นะฮะในปัจจุบันเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับจะใช้ประมาณไม่เกินสี่ลิตรนะครับในเครื่องยนต์สี่สูบนะครับถ้าเป็น Eco Car สามสูบก็ประมาณสามลิตรกว่าๆนะครับ พร้อมเปลี่ยนไส้กรองนะครับ นะครับฉะนั้นนะครับ ในบทนี้นะครับอาจารย์ก็จะ ย้ำแล้วก็อยากจะให้ เรารู้นะครับและสามารถทำได้นะครับในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรอง นะครับทำเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถของผู้ปกครองนะครับหรือว่ารถของคนที่รู้จักนะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นฐานนะครับของสาขางานในเกี่ยวกับช่างยนต์ของเรา นะครับ เพื่อให้เราเกิด เป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่ายังไงดี ทำให้เกิดรายได้อย่างนี้มากกว่านะครับสามารถทำได้ง่ายนะครับและเป็นการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ที่จะต้องทำตลอดอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์จะสาธิตนะครับการ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองนะครับจะเป็น รถ ฮอนด้านะครับเครื่องยนต์ Honda นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูในวันนี้ นะครับอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะไปดูหน้างานนะครับอาจารย์จะบอกให้นะครับแล้วจะได้รู้กันว่าเราควรจะใช้น้ำมันแบบไหนนะครับเกรดอะไรกันบ้างนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปสาธิตให้เราดูนะครับอ่านะครับฉะนั้นนะครับก็ฝากนักศึกษานะครับในการที่เราจะ รับชมวิดีโอแล้วก็การเรียนสื่อออนไลน์ในช่วงนี้นะครับก็ให้เราตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่เราจะศึกษานะครับและก็ติดตามงานอย่างสม่ำเสมอนะครับนักศึกษา ก็ฝากด้วยนะครับในส่วนของสถานการณ์โควิดนะครับให้เราดูแลตัวเองนะครับ แมสปิดปาก เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับควรมีให้พร้อมแล้วก็อย่าไปในที่สถานที่ที่มันสุ่มเสี่ยงผู้คนพลุกพล่านนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ดีนะครับฝากด้วยนะครับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูการสาธิตกันเลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษานะครับ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับในงานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับกับผมอาจารย์ anuchet khumtha นะครับ วันนี้นะครับในระบบของการหล่อลื่นชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ วันนี้อาจารย์จะทำการสาธิตนะครับในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและก็ไส้กรองนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับสำหรับสาธิตนะครับ หรือว่าในการฝึกเรียนฝึกสอนของเรานะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ใน Honda นะครับ จะอยู่ใน Honda รุ่นของสามดอประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายในส่วนนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ในบทนี้นะครับเกี่ยวกับสารหล่อลื่นนะครับ เวลาที่เราจะเลือกซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าน้ำมันหล่อลื่นให้กับสำหรับเครื่องยนต์ของรถเราเนี่ยนะครับ หรือว่าลูกค้าหรือว่าผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราควรจะเลือกแบบไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วันนี้อาจารย์จะใช้น้ำมันเครื่องอันนี้นะครับ เป็นของดูยี่ห้อก่อนนะครับ เป็นของยี่ห้อ พี ที ที นะครับ หรือว่าปตทนะครับ Lubricants นะครับ เป็นในรุ่นของอ่า Performance นะครับ Semi Synthetic นะครับ Semi Synthetic ก็คือกึ่งสังเคราะห์นะครับ น้ำมันเครื่องจะมีตั้งแต่ธรรมดานะครับ มีสังเคราะห์แท้ มีกึ่งสังเคราะห์นะครับ ราคาก็จะต่างกันไปนะครับ ถ้าสังเคราะห์แท้นะครับ การเปลี่ยนถ่ายก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์แบบนี้นะครับ การเปลี่ยนถ่ายก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนถ่ายได้แล้วนะครับ และก็ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นเกรดของน้ำมันเครื่องนะครับ นั่นคือ นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ บอกถึงค่าความหนืดด้วยนะครับ เอ พี ไอ เอส เอ็น แล้วก็ทับ ซี เอฟ นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานการรองรับนะครับ จากมาตรฐานต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ในน้ำมันเครื่องที่เราจะเอาใส่ในวันนี้ จะมีจำนวนบอกนะครับ นี่คือ สี่ ลิตรนะครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้ก็จะใช้ประมาณที่ สาม ลิตรกว่าๆนะครับ จะไม่ถึง สี่ ลิตรนะครับนักศึกษา ส่วน อะไรบ้างที่จะใช้หล่อลื่นก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ อันนี้หล่อลื่นเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นในส่วนของการหล่อลื่นในส่วนของน้ำมันเกียร์นะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นของเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเด็กลอนสามนะครับ ดูนะ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องเหมือนกัน นะครับ ของปตทเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเกรดเดี่ยวนะครับ เมื่อกี้ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เป็นเกรดรวมนะครับ เกรดเดี่ยวนะครับ เป็น เอส เอ อี สี่สิบ นะครับ อันนี้เป็นเกรดเดี่ยวนะครับ ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมใช้แล้วนะครับ ในส่วนของเกรดเดี่ยว นะครับ เอาต่อไปนะครับ อันนี้ก็น้ำมันเครื่องเหมือนกันของปตทเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเกรดรวมนะครับ แต่เป็น ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ ค่าความหนืดก็จะมากขึ้นไปอีกนะครับ สี่ ลิตรเหมือนกัน เห็นไหมครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแล้วก็เหมาะสมกับเครื่องยนต์ของเราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าเราควรจะเลือกยังไงอีกทีนะครับ เมื่อเรามาเรียนด้วยกัน สารหล่อลื่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือ เจ อาร์ บี นะครับเห็นไหม จาระบีก็จะแบ่งเกรดแบ่ง เบอร์ไปอีกอันนี้เป็น แอล สาม เห็นไหมเป็นเบอร์สามนะครับเป็นยี่ห้อของ เบสโก้ นะครับใช้กับ Isuzu นะครับ อันนี้นะหรือว่าเราจะใช้กับยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง Isuzu นะครับแต่ในศูนย์บริการของ Isuzu นะครับก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะคือ เบสโก้ นั่นเองนะครับ จาระบีก็ใช้หล่อลื่นชิ้นส่วนพวกลูกปืนนะครับแล้วก็ในระบบของช่วงล่างต่างๆนะครับ นี่นะครับมันก็จะเหนียวๆนะครับอ่า ถ้าเกิดว่าขาดวัสลีนเราจะใช้ จาระบีก็ได้นะครับ ล้อเล่นนะครับนะฮะ อันนี้นะจาระบีนะครับใช้หล่อลื่นลูกปืนนะครับในส่วนของช่วงล่างต่างๆนะครับ อ่าต่อไปนะครับไม่เสียเวลานะครับเราจะทำการเปลี่ยนถ่ายส่วนเครื่องมือในวันนี้นะครับก็มี ถ้วยนะครับสำหรับถอดกรองเห็นไหม มันก็จะมีไซส์มีเบอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแหวนนะครับสำหรับเปลี่ยนในส่วนของน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับควรจะเปลี่ยนถ่ายทุกครั้งเอ้ยเปลี่ยนทุกครั้งนะครับเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งสำหรับแหวนรองน็อตน้ำมันเครื่องนะครับเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้วยนะครับใช้อันนี้ขันก็ได้นะครับเห็นไหม ใช้ตัวนี้ขันก็ได้นะครับในพื้นที่ที่แล้วแต่องศาการขันนะครับหรือจะใช้ในส่วนของบล็อกก็ได้นะครับในการขันเนื่องจากว่ามันจะก็จะพอดีกัน เขาทำมาสำหรับรองรับมันอยู่แล้ว เห็นไหม อ่าใช้ในการขันนะครับขันกรองน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ ปึ๊บ และก็มี อันนี้อาจารย์ทำขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับถอดกรองน้ำมันเครื่องได้นะครับอันนี้เป็นโซ่ นะครับโซ่อ่า ลาเลนของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็เอาบล็อกเก่าๆอันนึงนะครับเพื่อทำการขันอย่างนี้ เพื่อรัดนะครับ อ่านะครับมีชุดถอดกรองนะครับมีในส่วนของชุดบล็อกนะครับแล้วก็มีในส่วนของถาดนะครับสำหรับรองการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่า นะครับนักศึกษาอ่านะครับเราก็มาดูเครื่องนี้นะครับ หนึ่ง กรองน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้เห็นไหม นะครับกรองน้ำมันเครื่อง ชื่อมันก็บอกแล้วนะครับว่าเป็นการกรองนั่นคือกรองสิ่งสกปรกนะครับออกจากน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อใช้หล่อเลื่อนชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ของเรา นะครับฝาที่เราจะเติมก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนน็อตที่เราจะทำการถ่าย ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับก็คือตัวนี้นั่นเองเห็นได้ชัดเจนตรงนี้ นะครับเป็นเบอร์อะไรเอ่ยเป็นเบอร์สิบเจ็ดหรือเปล่านะครับที่อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าเวลาที่เราจะถ่ายอ่า น้ำมันเครื่องเก่าออกอาจารย์จะชักอันนี้ทิ้งไว้นะครับอันนี้เป็นก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ปึ๊บ อาจารย์จะให้อย่างนี้นะครับ ถอดไว้นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเปิดฝานี้ไว้ นะครับ เพื่ออากาศจะได้ถ่ายเทนะครับแล้วก็ทำให้ข้างในไม่เกิดสุญญากาศนะครับแล้วก็จะได้ถ่ายออกได้หมดนะครับก่อนอื่น เราจะทำการคลายนะครับในส่วนของ ไส้กรองน้ำมันเครื่องก่อน อาจารย์จะเลือกใช้เป็นโซ่นะครับแล้วกัน ปึ๊บโซ่นี่มันก็จะรัดแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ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  อย่างนี้นะ อ่าแล้วอาจารย์ก็จะใช้ประแจบล็อกนะครับในการขันขอหยิบประแจแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อ่านะครับ ก็ทำการขันนะครับโซ่มันจะรัดเห็นไหม รัดกรองน้ำมันนะครับแล้วก็ขันออกมานะครับคลายออกมาแค่เบาๆนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้มัน คลายออกเฉยๆนะครับเพื่อให้อากาศนะครับเข้าไปนะ เดี๋ยวอาจารย์จะคลายออกมาให้เราดูนะครับ เมื่อเราทำการคลายแล้วนะครับก็คลายให้หลวมๆนี้ ครับเอาถาดรองไว้ด้วยนะครับ คลายให้มันหลวมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราถ่าย ในส่วนของน็อตอ่างออกก่อนนะครับมันจะออกยากกว่านี้นะครับในส่วนของกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยนะ นี่คลายให้มันลงอย่างนี้ปึ๊บ อ่านะครับเมื่อเราทำการคลายกรองเสร็จแล้วนะครับเราก็มาถอดในส่วนของ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่า คลายออกมานะครับน้ำมันเครื่องก็จะเริ่มย้อยละ เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ ก็ทำการรอตวงไว้นะครับ อ่าถ่ายออกมาอย่างนี้นะครับ เราก็รอนะครับจนมันหยดนะครับจนมันหมดนะครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของแหวนนะครับ เปลี่ยนของแหวนตัวนี้เห็นไหมนะครับ อาจารย์จะเอาแหวนใหม่ใส่นะ นี่นะครับ เอาแหวนใส่นะ ก็เปลี่ยนแหวนนะครับ เอาแหวนใส่นะครับเราต้องทำความสะอาดก่อน ความสะอาดนะครับแล้วเราก็เอาแหวนใหม่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับ จนมันหยดสุดท้ายนะ พอมันหยดเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาด ในส่วนของน็อตนะครับแล้วก็เอา น็อตนะครับและก็แหวนใหม่ใส่เข้าไป นะครับ อ่าสมมุติว่ามันหยดแล้วนะครับอาจารย์ก็ทำการปิดนะครับ สมมุติว่ามันหยดจนสุดท้ายนะปึ๊บอาจารย์ก็ปิดนะครับ เพื่อให้รวดเร็วนะครับ ขันตึงมือนะครับ แล้วเราก็มาถอดกรองตัวนี้ออก อันนี้ถอดออกยากนะครับเนื่องจากว่ามันติดเหล็กตัวนี้นะครับ อ่านะครับต่อไปอันนี้ก็เปลี่ยนนะครับก็คือกรองอากาศนั่นเอง น้ำมันเครื่องนั่นเอง อันใหม่ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับเห็นไหม อันใหม่ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับอาจารย์จะทำการหล่อลื่นนิดหน่อย ด้วยน้ำมันเครื่อง นะครับใหม่นี้ นะครับ หล่อลื่นในส่วนของโอริงเห็นไหม หล่อลื่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ นะครับแล้วก็เช็ดหน้าแปลนให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เวลาขันเข้าไปนะครับก็ดูเกลียวนะครับใช้ความรู้สึกนะครับว่าเกลียวเข้าตรงนะครับเนื่องจากว่าเกลียวตรงนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับแล้วก็ จะรูดง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับขันเข้าไปให้ตึงมือ นะครับและดูว่าโอลิงมันปลิ้นหรือเปล่านะครับถ้าไม่ปลิ้นก็ปกติอย่างนี้นะครับ ถ้ามันปลิ้นนะครับไม่งั้นมันจะรั่วซึมนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการขัน เข้าไปนะครับขันเข้าไปพอให้ตึงมืออีกหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นในส่วนของการเปลี่ยนกรองนะครับพอเสร็จในส่วนนี้แล้วนะครับขันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเทน้ำมันเครื่องใหม่ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เช็คก้านวัดให้เรียบร้อยนะครับโอเคครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเติมน้ำมันใหม่เข้าไปนะครับ เครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับจะใช้น้ำมันเครื่องประมาณสามลิตรหก นะครับ ก็มีลี่นะครับบ้านเมืองของว่าลี่เนาะบ้านเฮานะนะครับกำเมืองนี่นะนะครับ ถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่า กรวยนะครับ ก็เทน้ำมันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อ่าโอเคก่อน นะครับเมื่อเราเทน้ำมันเครื่องใหม่ใส่เข้าไปแล้วเราก็เช็คที่ก้านวัดนะครับสังเกตนะครับก้านวัดมันจะมีรูอย่างนี้นะครับถ้าก้านวัดบางรุ่นก็จะเป็นขีดนะครับแล้วก็เขียนว่า ตัว H กับตัว F นะครับแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าตัวข้างล่างจุดข้างล่างก็คือ ก็คือพอดีนะครับ นะครับถ้าจุดข้างบนนี่แสดงว่าพอดีนะครับเต็มพอดีนะครับถ้าเลยจุดข้างล่างนี่แสดงว่าน้ำมันต่ำไปมากแล้วนะครับฉะนั้นก็จะทำการวัด เสียบลงไปชักขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราก็มาสังเกตดู นะครับว่าอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ อ้าว มาดูนะครับเห็นไหมสังเกตเห็นไหมตอนนี้นะครับน้ำมันที่เติมลงไปสีใสๆเห็นไหมครับนักศึกษา นะครับแสดงว่าตรงตามสเปคของเครื่องนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการติดเครื่องนะครับติดเครื่องนะครับปิดฝาให้เรียบร้อยติดเครื่องนะครับแล้วก็วัดใหม่อีกทีเมื่อดับเครื่องนะครับแล้วก็มาเช็คดูอีกทีนะครับควรจะอยู่ที่ปริมาณประมาณนี้นะครับ ถือว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับในการเติมเห็นไหม อ่านะครับ โอเคนะก็เสียบใส่คืนกลับที่เดิมนะครับ แล้วก็เวลาที่เราจะเก็บอุปกรณ์ก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝาแล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกทีพร้อมกับผ้านะครับเช็ดไปด้วยนะครับ เช็ดเช็คให้เรียบร้อยนะครับที่เราทำงานนะครับ อ่าทีนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองนะครับนักศึกษาฉะนั้นนะครับฝากด้วยนะครับในบทเรียนนี้นะครับเกี่ยวกับสารหล่อลื่นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนไส้กรองนั่นเองนะครับฝากให้นักศึกษาติดตามงานนะครับแล้วก็ ตั้งใจเรียนในส่วนของการเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ ให้เราดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันในบทต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้งานเครื่องยนต์แก๊สโซลีนกับอาจารย์ anuchet khumtha ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ